ไอ้นะผมมาจากบ้าน
ยางแตกสามเร็ว
มาจากบ้านมาจากบ้าน
ตู้ปลาเก่าตู้ปลาเก่า
ช่วยเพื่อนช่วยเพื่อนตรงไหน
ปลาเก่า
ปลาเก่า
โอเคโอเคกำลังไปทางไหนกำลังไปทางไหน
ปลาเก่าเลยกูเอามันอยู่
มันดับน่าจะพัง
มาเพื่อนเพื่อน แบ่งนิดเดียวแบ่งนิดเดียวแบ่งนิดเดียว
กันหรือยังนะที่บ้าน
แดงแล้วแดงแล้วเร็ว
ถึงแล้วจะถึงแล้ว
เอากูโดน
กำลังถึงกำลังถึง
ไหนพี่อยู่ไหนพี่ไหนพี่เบิร์ด
ตู้ปลาเก่า
แลนด์มาร์ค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 
โอเคโอเค
ทางไปบ้านมันทางไปบ้านมัน
กลับไปนี่แล้วไฮเวย์แล้วไฮเวย์แล้ว ตรงยาว
ไอ้รถแดงไปไหนปลารถแดงอ่ะเมื่อกี้มันแดงคันนึง
ตรงยาวเลยครับตรงยาวเลยไฮเวย์ตรงยาวเลย
สีอะไรรถสีอะไร
คันแลมโบยาวเลยครับน่าจะกลับบ้าน
มันไปเต็มเลย
เข้าเมืองนะขับเข้าเมืองหน้าคุกเต็มเลยประมาณ
พวกเราพร้อมไหมล่ะ
เราบางคนยังไม่ขึ้นรถเลย
จะเอาไหม
บอกขึ้นรถมาพร้อมไปเลยเนี่ย
6 คันพี่เมืองแล้วนะ
ไอ้รถแดงเมื่อกี้ไปไหนอ่ะไม่ทันหรอ
ขับย้อนสอนไปแล้วไม่ใช่เหรอ
เพียบเลยเพียบเลยเข้าเมือง
มาเข้าเมืองมามาเล่นได้นะมาเล่นได้นะเยอะเยอะเยอะอยู่เยอะอยู่
มาเลยมาเลย
ตามลุงพี่พี่ออมตามลุงพี่เดี๋ยวหลุดพี่ ตามลุงมาก่อน
กูเจอแล้วกูเจอแล้ว
มาเล่นได้นะเล่นได้นะเหมือนมันจะหนีอีกรอบนึง
มันจะขับหนีหรือเปล่าลุง
จะขับหนีตามนี่
มันจะหนีมันจะ
เหมือนจะขับหนีนะเหมือนจะขับหนี
ตามตามตาม
ตีสองแล้ว
ด้วยมาแตงดำด้วย
อยู่ทางคุกขวาเบิดตรงไป
ตรงยาวเลยนะ
หน้าคุกหน้าคุก
ยาบ้านยามาโห
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วใช่ป่าวเนี่ย
ใช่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 ชนเลย
หน้าคุกหน่อยหน้าคุกหน้าคุก
ไป
โอ้โหเหี้ยรถกู
มันหมดเลยเนี่ยเต็มเลยกูเจอเต็มเลย มันกลับบ้าน
นั่นแหละบ้าน
เหรอ
มีระเบิดปะ
ใช่
เอาพวกมัน
เลยกูเลยมันมาคันนึงกูเลยมันมาคันนึงนะกูเลยมันมาคันนึง
เว้ยผมรถตัดล้อ
มาพี่มาบุกแม่งดิ
ตัดล้อไหนวะน่ะ
แตกหนึ่ง
หน้าคุกหน้าคุก
เบอร์ยางแตก
อยู่กูจะถึงบ้านมันแล้ว
เหี้ยหลังมึงไอ้บ๊อบ
กำลังไปช่วย
จะถึงบ้านมันแล้วเนี่ยบ๊อบ
ไปครับกำลังไปครับ
ไวเลย
เนี่ยกูนึกว่ามันเพราะกูแซงมันมาคันนึง
หน้าบ้านมันหน้าบ้านมัน
มันอ่ะ
มาหน้าบ้านมันเพียบเลยหน้าบ้านมันเพียบเลยเร็วเร็วเร็ว
มาก่อนเข้า
หลุดหนึ่งหลุดหนึ่งก่อนเข้าบ้านหลุดหนึ่งรถพังรถพัง
ไม่ชนออกมาได้ปะชนออกมา
ได้เล่นได้เล่นได้
พังพัง
สวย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 พังแล้วพังแล้วพังพังพัง
เล่นเลยเดี๋ยวเพื่อนมันเอาแน่
เราไม่ได้อุ้มแล้วไม่ใช่หรออยู่บ้านทำไม
อุ้มอยู่อุ้มอยู่ในบ้านอุ้มอยู่ในบ้านอุ้มอยู่ในบ้าน
ที่บ้านกำลังไป
บ้านรถตำรวจ
เพื่อนมันจะออกมาแล้วเพื่อนมันจะออกมาแล้วเพื่อนมันจะออกมาแล้ว
กำลังมานะ
มาช่วยหน่อยมาช่วยหน่อยมีป้า
กำลังไปครับกำลังไปครับกำลังไป
ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้วไอ้บ้าไอ้บ้าฆ่าไม่ยั
ไม่ต้องตามเอาตัวนี้ไม่ต้องตามเอาตัวนี้มาเอาตัวนี้เดี๋ยวมันก็วิ่งมา
กลับมา
ล้มกูล้มกูล้ม จะปีนมันจะปีนสวย
ห่อมาห่อมาห่อมาห่อขึ้นรถมาเจ็ด
เข้ามาแพ็คเพื่อนก่อน
ห่ออยู่
ตำรวจ
ห่ออยู่ผมห่ออยู่นะ
อยู่ที่บ้านครับ
เอาพี่เปาครับพี่เปา
ได้ตำรวจอยู่หน้าบ้าน
เออพี่เปาพี่เปาพี่
กลับมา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 
ยื้อตำรวจไว้
มาดาวชุบมาดาวชุบมาดาว
ไป
ยิงหน่อยยิงหน่อย
หน่อยยิงหน่อยเหี้ยอะไร
ทันกันหมดแล้วคือรถทันกันหมดแล้วไม่มี
ไปมาได้ศพหนึ่งได้ศพหนึ่งได้ศพหนึ่ง
ได้ศพหนึ่ง
กลับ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 
ไม่พี่มาดูแล้ว
กลับกลับ
เฮ้ยรถกูแดงรถกูแดงรถกูแดง
ช่วยหน่อยมาช่วยหน่อยมาช่วยหน่อย
แดงก็แดง
อันน่ะฟอร์เรลี่อ่ะ
เลเบลเลเบลเลเบล
โอเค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 
เลเบลเลเบล
ฟอร์เรลี่ฟอร์เรลี่ฟอร์เรลี่
ครับลงหมดแล้วไม่มีใครตาม
มันกลับไปแล้วไปเลเบลไปเลเบลไปพงเหล็กเลเบล
จะถึงแล้วพี่จะถึงเลเวลแล้วพี่
ถึงแล้วจะถึงแล้ว
บ้านรอดีแล้ว
ช่วยลุงหน่อย
เลเบล
บ้านโดนตำรวจยึดเหรอ
แล้วเห็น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 แล้ว
ไม่ครับบ้านว่างบ้านว่างลุงบ้านว่าง
ไปเลยไปเลยกูรอดแล้วกูรอดแล้วเดี๋ยวกูซ่อมรถดอกนึงไอ้เซิร์ฟตามกูมาเซิร์ฟตามมาคนเดียว
เพื่อนเขาคืนครับตำรวจอ่ะเขารอช่วยเพื่อนเขาครับบ้านเราครับ
เซิร์ฟบอกไอ้เพื่อนกลับบ้านด่วนไอ้เซิร์ฟไอ้เหี้ยทำไรเนี่ย
มองไม่เห็นมองไม่เห็นมองไม่เห็น
เบาๆดิน้องไอ้เหี้ย
หลุมจัด
ใจเย็นใจเย็นกลับบ้านกลับบ้าน
เซ็นบ้านไปรีเซ็นบ้านมาทั้งนั้นอ่ะ
โอเคโอเคโอเคพี่
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
เดินกลับบ้านมาไอ้เนิร์ด
จะไปเอาเกาะไปเอาเลเบลเลยนะเว้ยเลเบลทะเลทรายอ่ะไปรีบเอาเลย
เพราะว่าตี 2เขาไปแล้วเขาไปยืนรออยู่หน้าบ้านกันขนาดนั้นน่าจะไป
คือหลังรีไม่มาแล้วหรอหรือว่าไงอ่ะ
ใช่ครับหลังรีใช่ครับ
วันนี้เขาไม่ออกมาสู้เลยพี่นี่เขาไม่ออกมาสู้เลยเราเลยไม่ได้อุ้มเลยนี่ไงดูดิ
ครับ
ไม่กี่ไฟเองเห็นป่ะแบบกลับเข้ามาเสร็จแล้วกลับอย่างเงี้ย
ได้แต่ตัวหลุดอ่ะครับ
แต่เลยวันนี้แผงเขาอ่ะ
เขาบอกว่าสุดแต่เขาอยู่แต่บ้านอ่ะ
เอ้ยโอ้โห
สุดเขต
เขามีเวลาคุกแต่เขาไม่ว้าไปคุกเลย
แต่เขาหยุดที่บ้าน
สักคนน่ะ
แต่เขาไม่ก่อนที่จะเริ่มเขาพูดนะว่าเขาจะไม่กลับเขาจะไม่อยู่บ้านเขาจะล่าอย่างเดียวเลยอ่ะ
ไม่ปล่อยเราเหงาด้วย
ตายวาย
เฮ้ยใครไอชิโร่ปะวะ
ตายเลย
ผมกำลังเข้าเมืองพี่ผมกำลังเข้าเมืองเลยพี่อัพ
แล้วมึงไปไหนอ่ะ
พี่
ไอ้บ๊อบพรุ่งนี้บ่ายมาปะ
เขาวันนี้เขาบอกว่า cancel นะพี่เขาห้ามเข้าบ่ายโดนแบนพี่เราโดนแบน
เขาบอกไม่ให้มันเล่นพี่มันไม่ให้เราเล่นอ่ะ
ผมเหลือ
ไม่ให้เล่นแล้วเหรอ
เคสผมเหลือ8 นาที
อะไรหมายถึงอะไรอ่ะ
เราอ่ะพวกเราห้ามเข้าบ่าย
โดนแบนคืออะไรอ่ะโดนแบนคือ
เราห้ามเข้าบ่ายแล้วครับน้าสั่งบอก
พี่น้าแบนครับห้ามเข้าตอนบ่ายครับพี่
โอเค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 
นิ่งครับ training
พวกมันจะฟาร์มฟรี
ว่าเราแบนกันเองใช่ปะ
ใช่เปิดแบน
เราแบนกันเองใช่ปะ
เขาก็บอกอยู่ว่าโรเบิร์ตแบน เข้าใจปะเนี่ย
เข้าใจหมายถึงว่าโรเบิร์ต
แต่เข้าใจนะ
ใช่
พี่
ห้ามแหละ
แต่แม่เขาเล่นไงพี่
ใครได้งอมใครได้เหงา
ก็ช่วงบ่ายครับเอาเราอยู่นะ
ผมกลัวในกรณีหนึ่งว่าพี่ถ้าเขาเข้าช่วงบ่ายเขาจะมาฟาร์มหรือเปล่า
ใช่ใช่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ปล่อยไปดิ
เยอะอยู่แล้วพี่
ปลดแบนกี่โมงครับพี่1 ทุ่มไหม
พี่บ๊อบแจ็คมาก็
ทุ่มนะกดแบน
6 โมงทุ่ม
โอเคโอเค
หาทางขึ้นบ้าน ไอ้ตำรวจแม่งชอบปีนอยู่ข้างบนนะ
ไปไหนชิโร่มึงหลุดออกจากรถกูไปได้ไงอะ
ผมอยู่บ้านแล้วครับผมอยู่บ้านแล้วครับ
ไม่แล้วมึงออกจากรถกูได้ไงไม่ได้รัดเข็มขัดเหรอ
ผมก็ไม่ใช่ครับอยู่ดีมันก็ลงมาเองเลยพี่เหมือนแบบสไลด์รถมาเลย
ไอ้รถมาไม่รัดเข็มขัด
และแดะได้กัน
ก็ได้เกิดก็ได้ก็ได้กำหมัดแล้ว
ขึ้นไม่ได้
กูว่าเปลี่ยนจากเปเป็นห่อดีกว่า
4 2 3
ทำไมพี่น้อง
เจอไปแล้วกันไม่มีข้าว
ศพตมอะไรก็ได้นะครับศพ
เปลี่ยนจากเปเป็นห่อดีกว่าไอ้เหี้ย
ห่อของไม่หายพี่ ตำรวจของไม่หายเปล่า
เราพูดตัวอยู่ไหมอะ
เขาเปลี่ยนจากเปเป็นห่อไง
ไม่ก็ห่อของไม่หายไงตำรวจอ่ะ
โอ้โห
ศพไม่มีผลเขา
ใช่ห่อศพไม่มีผลกับตำรวจ
อะไรติดมือนัดก็ไม่รู้ตอนเนี้ยขวดน้
เฮ้ยข้างบนยังอยู่เปล่าดูด้วยนะข้างบนอ่ะ
ขอดิดไปพี่ตลอดดิดไปครับ
มันยังมีอยู่อีก2ตัวอยู่หลังคา เฮ้ยเดี๋ยวแต้มทำบันไดดีกว่าจบ
สิครับพี่
ำทำบันไดขึ้นชั้นบนสุดอ่ะพี่
ไอ้เหี้ย
เบี้ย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 
กูติดต่อเลย
เอาไอ้เหี้ยเดี๋ยวนี้เรียกไม่ได้แล้วไง
เช็คชื่อด้วยนะเช็คชื่อด้วยเช็คชื่อด้วยจะได้ตัดจะได้ถอน เช็คชื่อด้วยใครไม่มาจะได้ตัด สำรองเยอะตัวสำรองมีอยู่
ตลอด36นะพี่จำเลยนะ
เอาตอนเราจุกประจำการเหรอ จ่าจุก
อะไรอะพี่
กามือ แกมันสุดจริงครับมือ
บอผมแบบนี้เลยพี่ขับไปปุ๊บมันลงรถให้ผมเลย
ช่วยไม่ได้ครับอดเล่นอ่ะมาไม่มาเพื่อนรอเล่นเยอะ
อ๋อน่าจะเป็นแบบ
เขารอหน้าบ้าน
ขึ้นช้าไป
ต่อชัวร์
ออกตัวเร็วไปหน่อย
พี่ซิ่งไป
ใช่
เขาบอกเจอกันใหม่
จุกเพื่อนจุกจุกจุกเพื่อน
ใครเนี่ย
วันนี้ทุกคนเก่งมากแต่
ไอ้ไทยอยู่ไหน
ได้เก่งเซอ
ร์
ใช่
แต่ใจได้เก่งเซอร์
ที่นี่คือแฟมิเลียสตรีมันคิดและดูดีกูท่องกันมาเท่าไหร่สัตว์สมองมันควรกินนายเชื่อไม่ใช่มาบอกว่า JK City ของมึงกูก็ฟังทั้งหมดไม่เชื่อมึงยอมไม่ดูดีไอ้บอกเจ้าของประเทศว่าทำเหี้ยอะไรก็ได้มันเป็นคำพูดของพวกลุงหมาที่เขาข้างว่าตน